<laughs> ลื่นมากโอเคจบ ล้อประตูบานเลื่อนของเรานะครับบ้านหลังนี้ซื้อมา10กว่าปีนะสำหรับตัวผมซื้อบ้านมือสองก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ประมาณ7ปีแล้ว17ปี สรุปเสียงดังครับท่านผู้ชม จะเปิดให้ดู แค่นี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก่อนหน้านี้มันดังมาก อันนี้เอาโซเน็กมาพ่นๆบ้างแล้วนะครับแต่ทีนี้ ตอนที่มันดังผมสั่งตัวล้อไปนะครับก็คือล้อตัวนี้ไหนๆมันมาแล้วก็จะมาสาธิตให้ดูนะว่าวิธีการเปลี่ยนอย่างไรมันจะดีกว่าเดิมไหม โอเคไปดูกันเลยนะครับเริ่มจาก การถอด ก่อนนะครับ การถอดก็คือนะครับเราก็ยกขึ้นแล้วก็ดันด้านล่างเข้าหาตัวนะครับ เสร็จแล้วเอาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ วางลงครับ โอ้โห หนักเอาการ โอเคเรียบร้อย สัมผัสได้ไหมหมุนแล้วอ้าว จะถอดออกเลยได้ปะ
ได้ถอดไปก่อนก็ได้ก็ไปใส่ที่หลังก็ได้
ถอดไปก่อนนะ เพราะว่าฝั่งนู้นมันหลุดแล้ว
ก็เปลี่ยนแล้วนี่ เนี่ยมันเป็น ของใหม่นะที่เคยเปลี่ยนมันจะไม่ใช่ของเดิมหรอกของเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ไหมเหมือนว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม
ใช่เคยเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ อันนี้ อันเก่าอันใหม่สองล้อ สวมเข้าไปไอ้ตัวนี้มันคืออะไรน็อตที่ติดมัน
ตัวปรับไง
ว่าเป็นตัวปรับใช่ปะ
ปรับดันล้อไงเนี่ยความสูงอะ ความสูงของตัว
ที่จะให้มันยื่นออกมาจากตัว
ใช่ใช่ที่จะให้ประตูมันสูงขนาดไหนเนี่ย
มิเนียมนี่ใช่ปะ ไม่ให้มันคลืดกับตัวราง
ถ้ามันเริ่มตกเราก็เนี่ยอย่างเงี้ยแค่ยกคลายขึ้นเนี่ยมันก็จะต่ำลงไปเห็นปะเนี่ยมาดูตรงนี้ดิจะได้เห็น เนี่ย แต่ถ้าเรา มันตกมันถูมันขูดใช่ปะเนี่ยเราก็ไขเข้าไขเข้าเห็นปะ
ใช่
มันก็จะดัน
อันขึ้น
มันจะดันร้อนสูงขึ้นให้ประตูมันลอย
เอาเราขยับมานิดนึงให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยเอา ปึ๊บ โอเคเห็นไหม เห็นแหละ แต่สวมเข้าไปพอดีเลยนะไม่ว่าจะเป็น2ล้อหรือว่า1ล้อนะ ใช่ไหม ไม่ต้องตัดอะไรเพิ่มเลยนะ
น่าจะได้ เอาไม่มันตัวโครงเดียวกัน
ประกอบคืนทีนี้
เอาใส่ยาง
ใส่ซีลลงไป ถ้าอยู่คนเดียวก็งานหยาบแล้วแฟนผมบอกไม่ต้องถอดแล้วนะพอแล้ว เรียกโก้มาผม มันไม่เชื่อใจผม บอกมันจะป่วยการที่แรกมันไม่คลืดขนาดนี้ไง แล้วพอไป
ยิงตก
ยิงตก สั่งแบนผมห้ามทำ
ดันมั้ง ตกลงหมดยัง
หมดละ
เฮ้ยเมื่อกี้แหวนมันไปไหนวะอ๋ออยู่นี่
ประกอบคืน แต่ความสูงล้อมันก็มีที่ปรับได้ต่อให้ประกอบไปแล้วก็ปรับได้ใช่ไหม
เนี่ยไขตอนไหนก็ได้
อืม
เราจะเอาประตูไปตั้งก่อนแล้วค่อยยกค่อยอัดมันยกขึ้นก็ได้
อ๋อ
ก็คือแบบถ้าแรกๆของยังใหม่อยู่ก็ใส่แบบ ติดนิดนึงใช่ไหมเราก็อัดเข้าไปให้ประตูมันลอยนิดนึงพอไม่ต้องเยอะ
นี่มีสองรูก็คือรูแรกก็คือรูประกอบมิเนียมเข้าหากัน
รูแรกคือรูยึด
ส่ วน
น็อต
รูที่สองก็จะเป็นรูปรับเลยนะ เอาไว้ปรับความสูงหรือต่ำของล้อ
ลื่น
เนี่ยมันจะมีน็อตสองตัว ขันเข้าไปปุ๊บ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้จะเห็นชัด
กล้องนะไอ้นั้นน่าจะเห็น แน่นแล้วนะ
ใช่
นะ
หัวมัน
ผม
พอดีอยู่
มันใหญ่กว่าอันเก่าใช่
ใหญ่กว่านี้อันนี้มันสึกมาแล้ว
ทีนี้อีกล้อหนึ่งนะ เราต้องจับตรงไหนวะจับตรงนี้ชุบ
ด้านไหน
กันลื่น อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อฝั่งนี้ยังไม่ได้ถอดนี่ใช่ไหมหัวยังดีอยู่เลยเนี่ย
เหรอ
ไขออกเลย
ถอดแต่
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไอ้นู้นมันพยายามมากกว่าฝั่งนี้ไง
อ๋อแล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ไขเลยนะ
ฝั่งนี้แบบ
ล้มเลิกไปแล้วหรือเปล่า
แค่มาลองว่าลองดูดิมันจะแน่นเหมือนกันเปล่าวะ เอาพอละ
แล้วหัวมันยังสวยอยู่
มัน ต้องเป็นอันนี้เราใช้ไขควง แบน
มันเละไงพอมันเละปุ๊บมันไม่มีมุมให้จิกก็เอา
ต้องใช้ไขควงแบนใช่ปะ
แบนตอกเข้าไปนิดนึงเพราะมันไม่ได้แน่นมาก
เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ง่ายเลยดึงออกฟุบ ของใหม่สองล้อนะครับ แต่เป็นสีแดงเหมือนกันนะ
ก็ ของจีน
เสร็จแล้วก็สวมเข้าไปฟุบ แค่นี้
โอ้ไม่ละถอดดีกว่า มันถ้าเป็นล้อไม่ใหญ่มากมันจะยกแค่ตรงนี้ไง แต่พอมันใหญ่ปุ๊บยกสูงมันหลุดมันปิ้น
อันนี้ถอดรางออก ทั้งสองฝั่งเลยเพื่อที่จะใส่ซีลใหม่นะครับให้มันชัวร์ เพราะถ้าเกิดเราประกบไปแล้วมันปิ้นเนี่ย มันก็จะแก้ยาก
กดไม่ลง
กดไม่ลง ไม่ได้เหลี่ยมก็ประกอบไม่ได้อีก ถอดหัวท้าย เสร็จแล้วก็ ดึงซีลออกมา ประกอบไปที่กระจกก่อนนะครับ แล้วค่อยประกอบรางเข้าไปประกอบมีเนียมนี้เข้าไป เปิดปิดกรีดกรีดกลางคืนโอ้โห โอเค ประกอบรางมีเนียม โครงมีเนียมคืนไป ไล่กดนะปุ๊บ เนี่ยมองเห็นปะ มันจะมีรางเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เป็นร่องเล็กๆดูน็อตที่เราขันเข้าไปมันก็จะไปรับกับ ตัวร่องตัวนั้นเลยครับ เล็กๆมองเห็นปะ ร่องมันจะอยู่ข้างในโครงนะ
เอาผ้าเช็ดรางเช็ดอะไรมัน รางพวกนี้ไม่ต้องฉีดน้ำมันนะ เพราะว่าล้อมันเป็นตัวบังคับอยู่แล้ว มันไม่ได้ขูดอยู่แล้ว
อันนี้ เราก็ คายให้มันเตี้ยก่อนนะครับเพื่อที่จะใส่ง่ายแล้วค่อยไปปรับ วิธีการใส่ก็คือยกมาปุ๊บวางเลยใช่ไหมก็
ดันขึ้นไปแทงขึ้นไปก่อน
แทงขึ้นไปข้างบนก่อน
แทงขึ้นไปก่อน
ตอนใส่เนี่ย เล็งข้างบนก่อนนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ข้างล่าง ให้มันเต็ม
รู้สึกไหมว่าล้อมันเข้าแล้ว แค่นั้นแหละมันจะอยู่แค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวถอยมาปรับ
ตอนนี้มันยังมีเสียงอยู่แต่เราปรับให้มันสูงใช่ปะ
ใช่เราก็จะยกตัวล้อมันขึ้น
อันนี้ขันปรับล้อละ เป็น รูที่สองแล้ว ไม่ใช่รูแรกรูแรกเป็นแค่ประกอบรูที่สองเป็นการปรับ อีกฝั่งหนึ่งครับปรับให้ล้อสูง
เห็นปะว่ามันยังต่ำอยู่ ฝั่งนี้สูงแล้ว
เอาไอ้นั่นลอยจากรางแล้ว
แต่ก็ ไม่ควรสูงมากเดี๋ยวมันมีช่อง เอาแค่พอมันไม่โดนก็พอ
ส่วนฝั่งนี้ ชิดกับขอบรางมันก็เลยทำให้มีเสียง ปรับให้สูงขึ้นอีก โอ้ <laughs> ลื่นมากโอเคจบ